ใส่คูปองหมด OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ <laughs> โอ้ไอ้บ้าเอ้ยลงไม่ลง ตลอดเลยลิงเนี่ยตลอดเลย อุ้ยล้มล้มโอ้เลี้ยวตาอ่ะแล้วไม่ถึงลืมกินข้าวมาอยากเห็นพี่หัวบวมอะไรวะ
恐ろしいやつ。
อะไรอ่ะ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
อ้าว อ้าว พูด พูดแบบนี้ พูดเองนะ อยากเห็นพี่หัวบวมจัดให้ฮะคิโยตะรูนดังนะครับผมเขาอยากเห็นเราหัวบวมฝ่ายตรงข้ามมีลูกพี่จุนมานะ เพื่อนเรารักเรามากเลยหยิบเลียวตะมาเพื่อให้เราเล่นคิโยตะร่างแรก ไปดังอัดหน้าลูกพี่จุนนะครับ โอเคฮะ จิตใจอำมหิตสุดๆเลยครับเจอบอย เจอบ Boysick เว้ย เจอ Boysick เว้ย และเลียวตะมันแกล้งให้เราเอาคิโยตะมาดังด้วยฮะแล้วเจอวาเลนไทน์ด้วยเนี่ยประเด็นนะลูกพี่จุนน่ะโคบี้วาเลนไทน์แล้วลูกว่าร่างสองมันคือตัว counter pick ลิงลูกลูนดังนะครับผมมันก๊อป skill แล้วตบง่ายฮะขอฟุกุดะสองหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เอาลิงมาก่อนเขาอยากเห็นพี่หัวบวมอยู่ ผมว่าแตกจากฟิล์มไอ้นี่ไม่เชียร์พี่เลย เชียร์พี่ดิ เออฟูจิมะสองเหรอ เอ้า Boysick เล่นฟูจิสองเนี่ยเหรอเออวิล้มล้มสวยฮะ
あんにゃろ。
โอเค
天才。
ไป หลบได้ พวกเราแกร่งสุด
まだ決めたぜ。
<laughs> หัวใจ หัวใจก่อน หัวใจก่อน <laughs> เปิดด้วยการดังอัดหน้าคนจริงต้องดังอัดหน้าเฮ้ยตบหนึ่งเนี่ยชักกี้พี่ลิงไงพี่จำได้ทั้งสนามเลยตบหนึ่งเลยพี่ตบสองได้ตบไกลแปดเมตรโคตรเทโอ้ยโอ้โหจะเท่หน่อยโดนบอยสกัดขา หลบได้ หัวใจต้องมาละ <laughs> บอยเล่นไม่ค่อยกดอีโมแล้วต้องกดอีโมเยอะๆหน่อย <laughs> เพราะว่าบอยเล่นไม่ค่อยกดอีโม
恐ろしいやつ。まぐれがあるか。
โอ้โหเอาหน่อยเอาหน่อยเออดีสเตฟานดีมากฮะซากี้จงตื่นจากหลับไหลห่วงสั่นอุ้ย
恐ろしいやつ。
มันตบช้าได้ด้วยอ๋อมันตบเป็นเว้ยเพราะลูกเมื่อกี้ถ้าตบเร็วมันจะไม่โดนไอ้นี่มันตบเป็นด้วยเว้ยหัวสั่นเลยเปิด เอ็ม วี พี ด้วยเหรอ เอ็ม วี พี อะไรวะ ตูม ได้อยู่ได้อยู่ ตาย <laughs> ขาดครึ่งเลย เล่นไงดีวะ
まぐれがあるか。
โอเคอะ
絶対勝つんだ。
โอ้ยมันกรอบ skill ว่ะ เฮ้ยเชียร์พี่ดิพี่เพิ่งเริ่มเองพี่ warm อยู่ แต่ อ่าไม่ลงเว้ยฮาคิราชัน <laughs> บอยยังโลกไม่ลงเว้ยเจอฮาคิราชันเข้าไป เสียบขาดครึ่งเลยฮะ โล่งๆเน้นๆพวกเราแกร่งสุด
全国ナンバーワンだ。
ควรระวังเซล เต็มมือเลยฮะสวยฮะ ทุ่มเททุ่มเท เฮ้ย
恐ろしいやつ。
นี่มันดาวหรือมันดูวะเนี่ย โอ้ยไม่เจ็บอึด <laughs> โอ้ไอ้บ้าเอ้ยลงไม่ลง ตลอดเลยลิงเนี่ยตลอดเลยชอบทำแบบเนี้ย
まぐれがあるか。
ตายแล้ว แล้วยิงไม่ลงทำไงอ่ะ ห่วงสั่นไปดี เออ ตึงจังวะ อย่าละเฟ้ย อย่าเข้ามานะ โอ้ไม่ถึงอ่ะ
さあ来い。
ไปค้อมรู้ว่าอยู่เดี๋ยวไม่คิดว่าจะ layup แสกหน้าบอย layup แสกหน้าเลย ใจถึงพึ่งได้นะ เออดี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  ดี จุนคลั่งมาแล้วไอ้วาเลนไทน์ก็เมมซะด้วย ยังไง โอ้โหไม่โดนนะ สวยฮะ โอ้โห สี่คะแนนผมจับเกมลุกของนายได้ละ <laughs> ขู่ขู่คมขู่คมขู่ อ้าวแล้วจุนกระโดดแล้วใครตบเราฮะสบายดิฮะ
大き階段の場面だ。どうだ、また決めたぜ。
ก็แค่จุนกระโดดปะวะเออ <laughs> อุ้ยล้มล้มโอ้เลี้ยวตาอ่ะแล้วไม่ถึงลืมกินข้าวมา
恐ろしいやつ。
หมดแรงก่อนหมดแรงกลางทาง โอ้โหไม่ถึงอ่ะ
さあ来い。
บอยใช้รูนเซิร์ฟจีนเหรอมันคือรูนอะไรอ่ะ
容赦する見たか。
เฮ้ย ทำไมมันตบข้อมจังหวะได้วะ <laughs> อ๋อมันอันติ
にゃろ。
เออ
絶対か。
ไม่ลงไม่ลง เฮ้ย อะไรเนี่ย เออเทิร์นโอเวอร์
屈辱リバウンド桜木。
ห่วงสั่นไหมดิ <laughs> จบจบไปทำไมมันตบจังหวะสองกันแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นวะ ควรโอ้โหไม่ต้องแต่ได้โอ้โห ระวังติวสวย
絶対か。
เตะเราให้อ้วนโดนดึงเสื้ออยู่ข้างนอก
容赦するなよ。
<laughs> โอ้โหจักกี้ โอ้ตายเลย
さあ来い。
เสียดายสามคนกระโดดไงเราเก็บบอลคนเดียวเสียดายจักกี้เอาหน่อยหน่อยปลุกพลังในตัวนายออกมา เราจะแพ้ไม่ได้นะเกมเนี้ย ชูด <laughs> ไม่ลงอ่ะเออพี่เอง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  เสียบระวัง steal จบฮะเดี๋ยวพี่แบกเอง
パスパス。王者海南は
อย่าอย่าอย่าเออ
また決めたぜ。
พวกเราแกร่งสุดฮะทั้ง steal tip in dunk ด้วยฮะของจริง
全国ナンバーワンだ。
まぐれがあるか。
โอเค
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
steal มันอยู่ไม่ว่างนะ ขออภัยระวัง steal เฮ้ยลูกลงโอ้บอยมาแจมทำไมเนี่ย
恐ろしいやつ。
ไดโย เออมาดิวะ
また決めたぜ。
อย่าไปยอมแปดวินาทีสุดท้ายพวกเราแกร่งสุด มันมีก๊อป skill หรือเปล่า โอ้โหตาย
さあ来い。
จิตใจแตกสลาย โอ้ย ตายน้ำตื้นอ่ะคือ คือท่าไม่ได้เยอะเลยเดินเดินเดินอยู่ layup ใส่ไปเลยแล้วกันจบจบไปชักกี้บอกผมนี่รอซ้อนจังหวะยากเลยฮะ <laughs> ผมรอซ้อนจังหวะยากเลยฮะ Boysick layup ก็แค่เดินก็แค่เดินไป layup อย่าไปคิดเยอะ <laughs> อย่าไปคิดเยอะฮะก็แค่เดิน layup แสกหน้าฮะโอ้น้ำตาแทบไหล พี่บอยหลอกเลรัวๆ ใช้รู layup ไปเนี่ยเลทั้งวันเลย ชุดกลางสามแต้มสิบคุมเกมสามสิบนะครับแล้วก็บล็อกสี่สิบสาม สามสิบสอง คุมเกมสามสิบเอ่อบล็อกสี่สิบสาม สามสิบสอง สามแต้มสิบชุดกลางทำไมมีทุกอย่างเลยวะ <laughs> ทำไมทำไมมีทุกอย่างปิดเส้นทางชุดพุ่งตัวบล็อกมีค่าบล็อกสี่สิบสามสามารถตบลูกชูดได้ โอเค เอ่อค่าจำสิบสองฟูจิมะเป็น พี จี ตบเฟดน่าจะลำบากนิดนึงเอ่อแต่ว่าเน้นตบไกลหมดเลยทั้งข้างนอกข้างในนะอันนี้เกมเน้นเกมรับ และเกมลุกด้วยเหรอ เฮ้ยมันก็ตัดบอลไม่ได้ป่ะอย่างเงี้ย steal ไปหนึ่งครั้ง steal ตอนเราชนใช่ไหมหนึ่งครั้งตัดบอลไม่ได้เน้นเอามาตบ ก็ได้นะก็ดีนะแต่ว่าจะยิงไม่ค่อยแม่นนะรุ่นเนี้ย อัตราในการยิงสามแต้มยิงไปสามลูกอัตราเข้าเป้าศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้โล่งสองลูกด้วยมั้งรบกวนด้วยเพราะว่าฟูจิมะร่างสองอ่ะค่าสามแต้มแค่สิบไม่มีรูนใหญ่ buff สองอันอย่างชะตาไพ่ตายกับเปลี่ยนทางรับบอลอันนี้ยิงสามแต้มไม่ลงต้องขอบเส้นเท่านั้นอ่ะถึงจะลุ้นหน่อยอ่ะถ้าห่างเส้นหน่อยนี่แทบจะไม่รอดละ อัตราสองแต้มถือว่าแม่นเลยฮะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันคือรูนสองแต้มสามสิบกว่าใช่ปะ สามสิบ สามสิบ สามสิบเออประมาณเนี้ยสองแต้มแม่นอยู่แล้วฮะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สองแต้มด้วยการชูตนะเล เรอัพเซกหน้า
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel